Back, back tonight, guns on.
กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมตาโจโจ้ทีวีนะฮะแล้วก็อยู่กับเออโชลูโนชูบาน่านะฮะ นี่นะฮะ Stand ของเขา The Hand นะฮะ ใช่ครับเจลูโนภาคนี้เป็นเอ่อภาคที่เขาใช้ The Hand นะฮะ ตัวเอ่อเอ่อการเอ่อ cast เกมของเรานะฮะก็คือเมื่อกี้ก็เล่นมุกนิดๆหน่อยๆเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งไปซื้อทรงผมใหม่นะทรงผมเจลูโนนะในราคาร้อย
Wow.
Robux นะสำหรับใครที่อยากได้เดี๋ยวผมจะเอ่อทิ้งลิงก์ให้แล้วกันถ้าเกิดใครอยากได้
Okay.
เอาไปซื้อมาใส่เล่นกันได้ ก็วันนี้ก็มาเล่นเอ่อ Your Bizarre เอ่อ Your Bizarre Adventure นะฮะก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่เนิ่นนานมาแล้วนะ โอ้นานมากเลยนะทุกคนแต่ผมเพิ่งได้มาอัดเนี่ยผมเพิ่งมีโอกาสมาอัดเพราะว่าเออคือเมื่อก่อนเนี่ยคือผมไม่ได้ทำ YouTube นะผมไม่ได้ทำ YouTube เหมือนทุกๆวันนี้นะถึงทำเนี่ยแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีใครดูหรอกตอนนั้นสำหรับผมนะแล้วผมคนดู ขึ้นสิบ ขึ้นสิบยี่สิบก็ถือว่าดีใจนะทุกคนแต่อันนี้มันหลักร้อยไงทุกคนก็ เอ่อพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะเติบโตไปด้วยกัน เอ่อสำหรับพวกเราเนี่ยก็ดีนะฮะเพราะว่าการเอ่อทำ YouTube เนี่ยผมเนี่ยก็ต้องเอ่อคนดูเนาะ ก็ทำผมก็ทำนะผมก็ไม่ได้เลิกอะไรแต่แค่สองสามวันเนี้ยที่หายไปก็โอ้เป็นอาทิตย์เลยนะ ก็ไม่มีอะไรจะอัดนะก็เลยมาอัดแบบนี้ จำได้จำได้ มาเอ่อเกมนี้นะฮะสำหรับเกมนี้ก็ผมจะมาเอ่อสอนเล่นนะฮะ ก็สำหรับตอนแรกเราจะเกิดตรงนี้นะฮะตรงนี้เราจะเกิดตรงนี้เลย แล้วเราก็จะต้องมาคุยกับโจลูโน่นะฮะ โจโน่นะให้ให้เราเอ่อจะไปส่ง quest หรือรับ quest ก็ได้ถ้าเกิดรับ quest ถ้าเกิดส่ง quest ก็ อะไรอ่ะอันนี้ส่ง quest หรือเปล่านะ อันนี้น่าจะเอ่อส่ง quest นี่นะส่วนเมนูก็จะมีเอ่อ shop นะก็ พวก เอ็กซ์ พี อะไรคูณสองแล้วก็มีบอกพวก Stand นะ rate Stand นะ นี่นะ มี sticky figure มีโอ้เขาปรับนะมันหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะ ก็อันนี้ก็เป็นที่เก็บ Stand มั้งแล้วก็ มีผมนะที่เราได้มาจากเอ่อการทำไอ้นี่ทำภารกิจนะมันก็จะขึ้นมานะสามารถใส่กับเราแล้วก็ Stand ได้ด้วย แต่ผมยังไม่ได้ของเจลูโน่นะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ up stack นะครับส่วนการที่จะแทง arrow ได้เนี่ยก็คือจะต้อง up stack ให้ถึงเอ่อตรงนี้นะ ตรงนี้นะ skill point หนึ่งนะ unlock to อ่า your เอ่อ stand stand เอ่อ reward อ่านั่นแหละ ก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะสำหรับอันนี้ก็รูปต้นไม้ก็คือนี่นะอัพส่วนอันนี้ก็เป็น quest อันนี้ก็เป็นเอ่อ join gang อันนี้ก็เป็น setting ส่วนวิธีการเล่นเนี่ยก็คือมาคุยกับเจลูโน่เราจะไปเอ่อไปทำตามเนื้อเรื่องหรือว่ารับ quest ก่อนก็ได้ ถ้ารับ quest ก็คือต้องเออมันจะมี quest ตรงนี้ขึ้นมานะ ให้เราทำการเอ่อฆ่าตำรวจห้าตัวนะฮะนี่นะเจ้าตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองฆ่าให้ดูสักตัวแล้วกันนะ อย่างแรกมาเนี่ยเราจะไม่มี stand นะทุกคนเราจะต้องเอ่อใช้หมัดนะแล้วก็ต้องโดนตำรวจเยียงน่าสงสารนะ โอ้โอ้โอ้มากเกินไปแล้วนะตำรวจ โอ้ อืมอืม นี่ฮะมันโกงนี่แหละทุกคน damage มันแรงมากเลยนะทุกคน แรงสุดไปเลย แล้วก็ต้องฆ่าอย่างนี้ห้าตัวนะ แล้วเราก็จะได้ stand arrow มานะ นี่นะ stand arrow นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกวิธีการใช้นะฮะ ก็จะต้องอัพ stack นะฮะให้ถึงตรงนั้นนะฮะ อัพ stack ให้ถึงตรงนี้นะครับ ตอนแรกก็จะล็อกอยู่นะฮะ นี่นะ ต้องอัพ stack ให้ถึงตรงนี้นะฮะ ปึ๊บโอเค
Okay.
หลังจากเสร็จแล้วมันก็จะมีคำว่า no กับ yes ขึ้นมานะ ให้เราปัก arrow นะสำหรับเอ่อเกมนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าพวก stand ที่มันเป็นเอ่อ ซิกวิสซออะไรพวกเนี้ยแนะนำว่า อย่าเพิ่งอย่าใช้นะทุกคนแนะนำว่าอย่าใช้ เพราะว่าเอ่อเกมนี้เนี่ยเอ่อมี quest ตีบอสด้วยอย่างเอ่อบูเจลตี้นะฮะนี่นะบูเจลตี้นะฮะ คือนี่นะบูเจลตี้คือยากมากนะทุกคนก็คือ ก็คือถ้าเกิดไม่ใช้ stand แบบเนี้ยก็คือแบบแบบของผมเนี่ย มันจะนี่นะ มันจะอะไรนะ มันจะแบบอืมแบบใช้ทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน ก็คือแบบ ก็คือมันโหดมากนะผมจะลองตีสักรอบแล้วกันนะฮะตีให้ดูนะ ผมเคยใช้ Sticky Finger นะ แล้วก็รีทิ้งนะ เพราะว่าเอออยากได้ stand ตัวอื่นมาใช้บ้างนะ เออ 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 มันโกงงี้เลยทุกคน นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง โอ้ย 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 โอ้ยโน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  โอ้เจ็บเจ็บเจ็บมาก เจ็บมาก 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 เยี่ย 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 เออ นี่ไง โอ้ย โอ้ยเฮ้ยตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นบูเจลตี้ใจเย็น โอ้ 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 my god เออ อย่างที่ผมบอกทุกคนมันตียากมากๆนะทุกคนก็คือถ้าไม่มีเออเออ Stand เริ่มต้นที่ผมแนะนำนะฮะก็จะเป็นเออ Stand เป็นรูปร่างเลย แต่แนะนำก็คือ The Hand นะ The Hand เป็นตัวที่ดีนะสำหรับการ พี วี พี ก็ดีอยู่ ยิ่งเอ่อยิ่งเป็นเอ่อสำหรับฟาร์มบอสเนี่ยยิ่งเอ่อไม่ค่อยดีก็ดีในระดับหนึ่งแต่ว่า เอ่อถ้าเกิดใช้ พี วี พี เนี่ยเออจะดีมากนะก็คือตัวนี้น่ะจะเป็นตัวทำ damage ที่แรงนะสำหรับตัวทีนะก็คือจะแรงมากนะแต่การเดินทางเนี่ยไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่สำหรับถ้าเกิดเรา ตี quest พวกนี้ได้ arrow แล้วเราก็มาคุยกับโจโรโน่อีกรอบหนึ่งแล้วก็มันก็จะพาเราไปเอ่อทำตามเนื้อเรื่องนะก็คือเนื้อเรื่องเราก็ต้องวิ่งไปนะก็จะมันก็จะบอกนะมันก็จะหันหน้าจอไปให้ดูเลยนะ ก็วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปให้ ให้น่าจะไปเจอกับเอ่อโคจินะน่าจะโคจิ โคจิขอวิ่งหาก็เนี่ยโคจิโคจิอยู่ตรงนี้นะทุกคน คุยกับโคจิเสร็จแล้วโคจิก็จะให้เรารับ quest แล้วก็ทำ quest ตามเนื้อเรื่องไปสำหรับใครที่ไม่ใช่สายรับ quest ก็คือเราก็คือเขาก็จะมีให้เรารับ quest แบบ quest แบบแยกได้นะก็ก็ทำไปเรื่อยๆจนถึงเวลสิบผมแนะนำเอาให้ถึงเวลสิบ แล้วก็จนถึงเวลสิบเนี่ยใครไม่อยากทำตามเนื้อเรื่องต่อเนี่ยหรือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันติดนะก็คือผมเนี่ยก็ทำเนื้อเรื่องติดเหมือนกันก็คือติดที่ทริสนะ ต้องเอาเงินห้าพันนะไปให้ทิศนะก็คือก็คือตัวคุณเนี่ยมีเงินแค่สองร้อยนะทุกคนก็คือแค่นั้นนะ ก็สองร้อยบาทนะฮะก็ เขาต้องการห้าพันแต่ผมมีสองร้อยนะฮะก็ so sad สุดๆ เอ่อสำหรับผมสำหรับก็สำหรับฟาร์มเวลเนี่ยนี่นะ นี่อันนี้อันนี้แค่เวลนะแต่เกมนี้นะจะบอกว่าเวลขึ้นยากมาก เกมนี้เนี่ยผมก็นึกว่าเขาเลิกอัปเดตแล้วนะแต่เขาก็ยังอัปเดตเป็นระยะระยะนะ นี่นะมันก็จะให้เราไปฆ่า bandit ห้าตัวนะ สำหรับสำหรับ arrow เนี่ยเกิดตาม map นะเกิดทุกซอกหลืบ map นะ ถามว่าเกมนี้เนี่ย arrow กับโลกะเนี่ยอะไรเกิดยากกันก็ผมพูดได้เต็มปากว่าน่าจะเป็นโลกะนะก็คือเนี่ยผมมีเนี่ยผมมีโลกะอยู่ไม่กี่อันเองเนี่ยเนี่ยผมมีหนึ่งสองสาม เนี่ยมีแค่นี้ทุกคนมีแค่สามลูกแต่ arrow ผมมีเต็มตัวเลยทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองฆ่า bandit ให้ดูทึกดูด้วยกันนะ อืมโอ้ยโอ้ย perfect block โอ้ perfect block เออ perfect block เหรอ โอ้ยเออแบรบไปซะ เรียบร้อยฮะ bandit แล้วก็ต้องฆ่าอย่างนี้ไปห้าตัวแล้วก็เสร็จเราก็จะได้เวลแล้วก็ไป รับ quest ทำอย่างนี้จนถึงเวลสิบห้านะเวลสิบห้าก็ตามผมมันเลิน เวลสิบห้าเราก็ต้องไปรับ quest กับผีนะ ผีน้อยแกสเปอร์นะอ่ะ อ่ะ อันนึง ไปไหนวะ นี่ไงเวลสิบห้า เวลสิบห้าก็อยู่ตรงนี้นะ ส่วนที่เหลือเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าไปฟาร์มที่ไหนละ เพราะผมก็เพิ่งเวลสิบสองเอง ผมก็ไม่ได้เล่นนานละ ก็ตอนแรกเนี่ยเกมเนี่ยมันยังมีแค่ตัวสองตัวเองนะ rate มันก็ drop เท่ากันเลย ตอนแรก แถมเกมนี้ก็จะมีเอ่อพวกอาวุธอาวุธนะ พวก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 ระบบ perfect block นะ ก็จะ stun ไปสักครู่หนึ่งนะ ถ้าเกิดเราบล็อกถูกจังหวะนะ ก็ระบบคล้ายๆโซเจเตอร์นะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ สำหรับเกมนี้ก็ ถามว่าสนุกไหมก็อยู่ในระดับหนึ่งนะ ถ้าเกิดเราเวลเยอะแล้วก็ แล้วก็มี stand ดีๆนะฮะ ก็คือพวกหยุดเวลาเนี่ยก็คือจะโกงโกงไปซะส่วนใหญ่เลย เพราะว่าแต่ว่าถ้าถามผมว่าอะไรอะไรโกงสุดสำหรับผมนะ คือผมอยากจะบอกว่า Star Platinum The World เนี่ยคือ แม่งโกงสุดทุกคนคือ คือคือทุกคนต้องโดนเองเว้ยทุกคนคือ แม่งผมโดนมันกระทืบอะทุกคน ผมผมไม่รอดอะ <laughs> ผมก็มีแค่นี้แหละมั้ง ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วอะ ก็มีแอโร่มีลากศพมีอ๋อแล้วเกมนี้เนี่ย ผมลืมบอกว่าระบบการหาตังค์เนี่ย ก็สำหรับการไม่ต้องทำ quest ก็คืออยากไปในเรื่องต่อเนี่ย ผมมีเอ่อ พวกของให้ขายนะ ก็คือ พวกเหรียญเนี่ย ทุกคนอาจจะได้โกคอยนะ โกคอยเนี่ย สามารถเอามาขายกับคนนี้ได้นะ นี่คนนี้ นี่นะ มันก็จะถามว่า เออนี่นะ แล้วเราก็ถือโกคอยนะ แล้วก็กดตรงนี้นะฮะ เนี่ยโกคอยราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจะซื้อขายไหม แล้วก็มีอย่างอื่นอีกนะฮะ ก็เนี่ยของในตัวผมเนี่ยขายได้หมดเลยทุกคน ก็ราคาจะแตกต่างกันไป แถมถ้าเกิดเรา มันก็มีระบบสุ่มกาชานะ นี่นะครับ ตู้ไหนก็ได้นะ ที่มีแบบนี่นะแบบ เอ่อ บาเรียเรืองแสง ก็ต้องใช้เงินพันห้ากับ เอ่อ โกคอย ก็จะสามารถสุ่ม ได้ ก็ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่เท่าไหร่นะ เอาจริงๆ ก็ประมาณนี้ สำหรับเกมนี้มันก็ดูไม่มีอะไรนะ แต่เอาจริงๆเกมนี้มันก็สนุกนะ ถ้าเอาพูดให้มันตามตรงนะ สำหรับผมนะ แต่ผมไม่ได้เล่นแล้วแหละ ว่าผมก็ มันก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ เอ่อ สนุกดีนะสำหรับใครที่เวลเยอะแล้วก็อยากเล่นนะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างใต้ description นะ สำหรับวันนี้โชรุโนโชบาน่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามชม ถ้าเกิดหายไปนานก็คือ นั่นแหละ ผมไม่มีเอ่อคอนเทนต์จะทำนะ ก็คือ มัน มันค่อนข้างเอ่อจนมุมนะฮะ เพราะว่า คือมันไม่มีอะไรจะทำแล้วอะ คือ map เอ่อพวก map แนวเอ่อโจโจ้เนี่ยก็จะมีเอ่อฟาร์มเมลก็จะมีโจโจ้บอกโปรเจกต์อะไรพวกนี้นะ ก็คือพวกนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเกมเก่านะ แล้วก็เขาน่ะน่าจะ cast ไปหลายคนละ ผมก็ลองมา cast เกมที่มันเก่าๆบ้าง แต่ผมว่าอีกอีกแบบนึงก็ ไม่แน่ ไม่แน่ผมอาจจะไม่ได้ cast map โจโจ้ อีกแล้ว ก็คือต้องหาก่อน เอ ดี สำหรับใครที่รอก็ต้องรอนะ ก็ขอโทษที่ให้รอนานนะ ก็คือผมไม่รู้จะทำอะไรนะ ผมว่าอย่างต่อไปที่ผมอยากจะทำเนี่ยก็คือเอ่อรวมวิธีการสอนทำโอเวอร์เวนนะ แต่มันก็ดูธรรมดานะ เพราะว่า มันไอ้นี่นะ มันเอ่อมันคือ มันก็ทำผมสำหรับผมเนี่ยที่คิดว่านะ พวกตัวใหม่ๆเนี่ย มันก็ Over Heaven นั่นแหละทุกคน skin เท่ขึ้น แต่ว่า The World เนี่ย bug Star Platinum ก็ ท่ามันน้อยอะทุกคน เข้าใจไหมคือมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วอะสำหรับคนทำ เอ ดี เนี่ยก็ต้องเอ่อเสียใจหน่อยนะ เพราะว่าผมอาจจะ ไม่ทำอีกแล้ว เพราะว่าเอ่อเรื่องปัญหานะ ปัญหาในการทำนะ คือผมเนี่ย คือไม่ค่อยจะมีเวลานะ ช่วงนี้ก็เปิดเทอมกันแล้วนะ ทุกคนก็น่าจะเอ่อ ติดอยู่ในการเรียนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็ต้องมีสอบทำมงทำมาอีกนะ ก็คือ ไม่ค่อยได้มีเวลาทำอะไรนะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ่นแค่นี้แหละ ก็พูดมาเยอะละ โอ้ อัดไปตั้งสิบสามนาทีแล้วทุกคน เอานี้ไปละ บาย จูนูจูบานะ
On vacation, you got pretty green eyes, I can see them dollar signs, girl. Oh yeah. I heard that you addicted to them Xans now, girl. Go ahead with your sleepy ass. Go ahead, go ahead. Shawty, give me a reason. You know that I'm leaving. Give me one reason. You know that I'm leaving. I know how to please you and it's